ไอ้กล้องกูเห็นกูเห็นกูเห็นไอ้กล้องหลังไอ้กล้องไอ้กล้อง
อ่าอ่าอย่าไปอย่าไปแคร์อย่าไปแคร์ตามกูมาตามกูมาพี่
ไอ้กล้อง โอเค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 มึงอยู่ไหนโอเคโอเค
มันมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วไอเวน
โอเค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 มันตามตามไม่ทันมันตามไม่ทันมันตามไม่ทันมันตามไม่ทันข้างหน้าไอ้กล้อง
มึงช้าเกินมึงช้าเกิน ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
ไปไปไป
บิ
ไอ้กล้อง
เจอกัน พัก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  ฮึบฮึบมันจะมาทางไหนมันจะมาทางนี้ เจอกัน
ติดมัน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 ติดติด
ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
เชี่ยโคตรเป็นงานเลยมาดิอันเนี้ยต้องผ่านละเทคเดียวไป มันต้องมีชีวิตที่สอง
เออ กูมืดกูมืดกูมืดพักก่อนพักก่อน
โอเคโอเค
มาตะ ไอ้เหี้ยพี่ ไอ้เหี้ย โอ้ มันตามไว ไอ้เหี้ย เทคเดียวเทคดาว กูกลัวมึงนะเนี่ยแล้วกูกลัวมึงนะเนี่ยไอ้บี้
มันคือตัวกูใช่ไหม
อุ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย บี้มึงปะเนี่ย ไอ้บี้
ไม่ได้ใช่เลย
ไอ้บี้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 มึงหรือเปล่าไอ้บี้
ไม่ได้ใช่
ไอ้บี้มึงหรือเปล่า
ไม่ได้ใช่ ไม่ได้ใช่
เฮ้ยดีดี ดีดี
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูยังไม่อยู่กับมึงกูยังไม่เห็น
กูมืดแล้วกูมืดกูมืดชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง
มึงตามมึงไม่ทัน
ไอ้บี้ไอ้เชี่ยดีดีบี้ดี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 
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไอ้เชี่ยเหมือนมึงมากมันเหมือนมึงมาก
<laughs>
โอ้ยไอ้บี้นั่นมึงปะ ไอ้บี้ <laughs> ไอ้บี้ดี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 ไม่ตลกไม่ตลก
กูก็อยู่ตรงไฟเนี่ย
อ่าอ่าเรื่องของแม่มึงเลยอ่ะ เฮ้ยดีดี
กูอยู่ตรงไฟมึงอยู่ไหน กูเห็นมึงแล้วไอ้กล้องกูเห็นมึงแล้วกูบอกว่าหันหลังมาไอ้กล้องไอ้กล้องหันหลังมา
เห็นพ่อมึงอ่ะ มันก็เห็น โอเคกูแตกกูแตกอ้าวไอ้พี่
ไอ้โง่
ไอ้ควาย
ก็กูบอกกูเห็นมึงแล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงไม่หันหลังมากูตามอยู่
แล้วมันบอกว่าวิ่งตามอยู่ กูกูถามมึงว่ามึงใช่ไหมมึงก็วิ่งตามกูน่ะแล้วมึงก็วิ่งตามกูไง
อะไร ก็กูเห็นมึงแล้ว กูเห็นมึงแล้ว ก็กูบอกให้มึงหันหลังมา
กูเห็นมึงมึงยืนประชันหน้ากับกูได้แท้ มึงบอกกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วแต่มึงไม่พูด ว่ากูอยู่ตรงนั้นตรงอยู่ตรงหน้ามึงเนี่ย
ก็กูเห็นมึงแล้วจริงไหมวะ
มึงกูไม่รู้มึงเห็นจากมุมไหนไงไอ้เหี้ย เจอกัน
มาสัตว์ระหว่างมึงตัวปลอมกับกูตัวจริงใครวิ่งเร็วกว่าไอ้สัตว์มาดิ โอเคลาก่อนไอ้กล้อง
อ้าว กูเจอ กูเจอกูเจอกูเจอ
เฮ้ยมึงเจอเหรอเอ้า
โอ้ my gosh
เอ้ากูเจอตัวเองด้วยเหมือนกันไอ้กล้องมันกำลังยืนมองกูไอ้กล้อง
มึงเหลือกี่ชีวิตแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห
กูเลยชีวิตมึงผ่านไปเลยกูกำลัง
ไม่คุ้มเลย
จ้องตัวเองอยู่ <laughs>
โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูมา
ที่นี่คืออะไร ว้าว ว้าว เอ้ย yo what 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 ไอ้เบ้ไอ้เบ้ ไอ้เย็ดแม่ ไอ้เย็ดแม่ มึงไปตอนนี้มันเป็นห้องอะไรล่ะ ไอ้เหี้ย เหมือนห้องนี้แม่งทำมาเพื่อฆ่ามึงอะไอ้เหี้ย ไม่ โอ้ my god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  โอ้ โอ้ กูจะรอดไปเพื่อมึงกูจะรอดไปเพื่อมึงถึงมึงจะตาย
ไอ้กล้องกูแตกได้ไง
แม่งเนี่ยเป็นฉากไล่ล่าไอ้เหี้ย
<laughs>
มันเอามาเพื่อฆ่ามึงเลยเนี่ย โผล่มาผีแม่งไล่เลย โอ้ยกูยังไม่เจอทางออกเลยเนี่ย
โอ้มันตามไม่ทันมันตามไม่ทันโอ้ยมันอยู่ข้างหลังมึง
โอ้ยพี่ไอ้เหี้ยอย่าทำให้โลกดิเหี้ย
มาแล้วไอ้กล้อง
โอ้ my god
มันมาแล้ว มาแล้วไอ้กล้อง
รอดไปดิรอดไปดิรอด
มาแล้ว exit
no
exit ไอ้กล้อง
no exit มันมีกี่ exit ไอสัตว์บีไอเหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
มึงมึงอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้ exit มันแถวเลย
โอ้ไม่ดูเหี้ย what
ไอ้กล้องไอ้กล้อง
what ตัน ตันเหรอตัน
ไอ้
ช็อกช็อก
กล้อง ไอ้กล้อง ไอ้กล้องโอ้ยอยู่ไกลกล้องอยู่ไกล
ไอเชี่ยบีกูโลกกูโลก กูโลกเพราะมึงอ่ะ
ไอ้กล้องอยู่ไกล
กูโลกเพราะมึงอ่ะ กูโลกเพราะมึงอ่ะ
ไกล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 
เชี่ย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 น้ำประตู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 
เฮ้ยประตูประตู ประตูประตู ไอ้กล้องมันมาแล้วไอ้กล้องมันเร่งความเร็วไอ้กล้องมันเร่งความเร็วไอ้กล้องข้างหลังมึงไอ้กล้อง
Oh my god Oh my god yeah โอ้ย
ขอให้กูเล่นมั่งไอ้เหี้ยกูตาย
ไอ้เหี้ยโอเคได้
เออ
checkpoint แล้วกันนะ อ้าว
มันไม่ปลดล็อกเลเวลเจ็ดเลย
กูกดไม่ได้โอ้มึงมึงตายห่านะ
<laughs>
โอ้โหมาบิตั้งใจวิ่งกันใหม่
ไอ้กล้อง
เกิดอะไรขึ้น
เราอยู่คนละมิติกันเหรอ
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร กูแบกเอง
โอเค กูก็คำเหมือนกัน
กูเซียนอยู่กูเซียนอยู่กูเซียนอยู่ว่ะ รอบนี้กูมาเซียนว่ะกูไม่กระโตกกระตากว่ะอุ๊ย
กูตัน กูแตก
<laughs> ไอ้เบ้
ไอ้กล้องกูไม่แตกไง
เฮ้ย
ไอ้กล้องกูกระโดดไม่ได้ ไอ้กล้อง
ดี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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นวิ่งวิ่งแล้วพักได้วิ่งแล้วพักได้พักเหนื่อยได้หายใจ
ไอ้กล้องทำไมมันวิ่งเลยกูไอ้กล้อง
มันหมั่นไส้กูมั้งไอ้เหี้ยมันเอากูแล้ว ดูอย่างทรง
ไอ้กล้องกูวิ่งตามหลังมัน
อ้าวว้าว
ไอ้กล้อง
อ้าวว้าว
มันคืออะไร
มันหมั่นไส้กูมันหมั่นไส้กูแล้ว ส่วนตัวไอ้ที่นี่ส่วนตัว
กูวิ่งตามหลังมัน <laughs> กูจะฆ่ามึงไอ้ผีเหี้ยกู ตามมึงอยู
What the fuck
่ กูตามมึงอยู่
คือเหี้ยอะไรครับเนี่ย
โอ้โหเหี้ยมันพังสิ่งกีดขวางกู อ
เฮ้ย
ี
พังได้เงี้ยมันก็มาด่ากูได้ดิบีเหี้ย
โอ้ โอ้มันนำทางกูเลยเนี่ย โอ้โอเคโอเค
โอ้ย
โอเค มึงคือผีดีใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่มันกูเนี่ยนำทางไอ้สัตว์
<laughs> มันคือผีดีมันคือผีดีกล้องมาช่วยกู <laughs>
ช่วยมึงแต่มันแดกกู
โอเค
โอ้ my god ตัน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 โอ้
โอเค
my god โอ้ my god เสียเวลาอยู่เสียเวลาได้อยู่เสียเวลากูเสียเวลาอยู่โอ้ชิบหายแล้วไง โอ้ชิบชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไงกูมาไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย what กูมาไหนวะเนี่ย
ง่ายว่ะเหี้ย ง่ายง่ายเฮ้ยกล้องกูเจอไฟฉาย
โอ้ยกูติดกูติดบั๊กกูติดบั๊ก โอ้ กูเจอประตูแล้วกูเจอประตูแล้วกูเจอประตูกูเจอประตูแล้วกูสเปนกูสเปน
เข็มอ่า
ประตู
โอ้
อะไรอะ input
โอ้แฮกเกอร์
ยืนยัน
เฮ้ย
what
รหัสเหรอ
โอ้โห puzzle เนี่ย
พิมพ์ก็ไก่ขอไข่โอ้โห
บิ สีเขียวนี่หมายความว่าไง
กูพิมพ์ได้อิสระเอ้ยไอ้กล้อง มันมี
อะไรมันมีอะไร
โค้ดอยู่ข้างล่างนี่ไง
ไหนหลบไปดิ
หยิบกล้องขึ้นมา
หน้ามึงบัง
แล้วก็ซูม โหเหี้ยกล้องยังกากเลย
โค้ดจำนวนเงิน B เท่ากับ color โค้ด What ปีกูงง หมายความว่าอะไรวะ เฮ้ย นี่อีกสีหนึ่งเหี้ยอะไรเนี่ย หมายความว่าอะไรวะ
ไม่มีสีเทาเนี่ย
นี่ไง gray gray เท่ากับสี่
เออมันเก็บไม่ได้นะสีเทา สีเขียว
สี่หนึ่งเท่ากับสี สีแดง What สี่หนึ่งสองเจ็ดเท่ากับสี่สีแดง
มีสีม่วงด้วย
สองสีส้ม เขียวสองม่วงสอง โอเค เขียวสองม่วงสอง
เทาหนึ่ง
เทาหนึ่ง
เทาอาจจะมีหน้ามากกว่านี้
What สีแดงมีสอง
เออ
นะครับผม เท่ากับสอง สองหนึ่งได้ไงวะ
สองหนึ่งสอง
สีบูมีสาม เขียวเท่ากับสอง และใส่ตัวที่สองเหรอ มึงเห็นแดงมีกี่เม็ด
เออ หนึ่งเม็ดตอนนี้นะหนึ่งเม็ดเห็นตอนนี้หนึ่งเม็ด
งั้นใส่เลขหนึ่ง
สีม่วงหนึ่งเม็ด
สีม่วงลำดับที่เท่าไหร่ สีม่วงลำดับที่หก โอ้ shit โอ้ shit หกเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
หกรหัสเลยอะ รหัสหกหลัก
สีส้ม
อืม ส้มเลยไม่เจอมีมีเจอสีส้มเหรอ
เนี่ยสีส้มกูเจออันหนึ่ง สี gray หนึ่ง
เขาอยู่ไหนอะ
gray เท่ากับสี่
อ๋อนี่สีส้มเหรออ๋อเนื้อเป็นสีแดง วายเอ้ย
เอาไอ้บีมึงมึงหลอกกูแล้วเอาเอาทวนความจำเลย สีเขียวสองลูก อันนี้คือสีส้ม สีแดง หรือสีแดงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยตาบอดสี ไอ้เหี้ย
สีแดงก็เอ้ยสีส้มเปล่า
สีส้มมั้งนะ โอเค เขียวสอง ส้ม
เออไม่มีสีแดงในห้องไม่มีสีแดงในห้องเหรอ
หนึ่ง งั้นก็ไม่ต้องใส่สีแดง
ไม่สีส้ม เออสีแดงไม่มีว่ะ
เขียวสองส้มหนึ่ง
ถ้านั้นเป็นส้ม
ม่วงหนึ่ง เอ่อ โอเค เอางี้ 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 กูพิมพ์ กูพิมพ์ สองบวกสองเท่ากับสี่เหรอ หรือว่า
หรือว่า
มันมีสองอันก็สองสอง เออ มันยืดรหัสขึ้นไปไง
อืม
สองสอง
อืมอืม
ปึ๊บ ปึ๊บ ส้ม ส้ม is อ้าว แชทหาย ส้มหนึ่ง ส้มคือลำดับที่เท่าไหร่ ส้มคือลำดับสุดท้ายเลย อย่าเพิ่งใส่นะครับ โอเค
อืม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 
ม่วง ม่วงนี่คือลำดับเกือบสุดท้ายครับ ผมอย่าเพิ่งใส่ครับ
อืมอืม
เราเห็นสี สีเทาก่อนนะครับ เราเห็นสีเทาก่อน แล้วเราก็ใส่สี่ลงไป
อืม
ฮะ สี่
อืม
ม่วง ม่วงหนึ่ง ม่วงหนึ่งเท่ากับหก หก
อืมอืม
หกปุ๊บ เทา เทาเจ็ด เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ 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 สีส้ม อ่ะ สีส้มเจ็ด ฮึบ
อืมอืม
โอเคครับสุดยอดครับ
โอเคโอเค
เราหาไม่ครบอ้าวนี่ไงมันมีม่วงอีกม่วงหนึ่ง
ไหน
เนี่ย ดูดิเนี่ย ม่วงนี้แล้วม่วงตรงนู้นอีก
โอ้ โอ้
โง่โง่ไม่ฉลาดพอนะไม่ฉลาดพอนะครับ งั้นม่วงมีสองกรีนสอง
โอ้ ว้า
กรีนสอง เกรย์สี่ ตรงเป๊ะอ่ะฮะ ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดว่ามันคือสีส้มงั้นก็ต้องเจ็ดเฉยๆละโอเคงั้นก็หกหก
อ่ะฮะ
แล้วก็ เจ็ด ถูกต้องไหมฮะ อ่า <laughs> อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งหรือว่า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 
โอ้แต่
สีเขียว เราเจอสองลูก
ไอ้กล่อง
สองสอง
มันมีสีวิน้ำเงินด้วยใช่ไหม
สีเกร
สีบลู
เราเจอหนึ่งลูกและลำดับสี่ สี ม่วง เราเจอสองลูกและลำดับ หก สีออเรนจ์เราเจอ หนึ่งลูกและลำดับเจ็ด <laughs> ว้าวเราเจอมันกี่เม็ด และลำดับของมันเท่าไหร่เราเอามาต่อกัน <laughs> ขอแอคสักหนึ่งนาทีนะ ไอ้เหี้ย
อืม
แม่งไอ้เหี้ยมันคิดได้ยังไงวะไอ้สัตว์ ไอ้บี้
<laughs>
เอาเลขหลังนี้ไปใส่สองเจ็ดแปดห้า <laughs> ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่าไอ้เหี้ยเสียเวลาแค่แป๊บเดียว ขี้ดอกละ มึงทำอะไรบี้
อะไร
สองเจ็ดแปดห้าไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเหรอเออ
โอเค Hello bro Hello โอ้โอ
ไอ้เหี้ย้ เวงอะเพราะกูเองมึงเลยมาได้ได้มึงเพราะกูเอง นะ เหี้ยสมองว่ะ
<laughs>
โอ้ยเจอบันได
อ่ะโอเคโอเค
โอ้ กูไม่ควรไปต่อ แล้วมึงไม่ตามกูมาไง
อ่ะกูเจอมึงแล้วไง
โอเค ไป เราไปกันเถอะ ฮัลโหล ไอ้บีกูโดนละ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 ถือกล้องเลย ถือกล้องถ่ายไว้เลย
มึงอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่
อ่า ฮะ รู้รู้แค่นี้กูกูอยู่บนหัวพ่อมั้งไอ้เหี้ย
<laughs> เฮีย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเกินไป
ใครมึงเป็นอย่างนี้มึงโดนก่อนนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ทำไมเราไม่คิดว่าเราจะไปเดินโดนพร้อมกันวะ
ไปเลย
ทำไมมึงต้องไปอยู่หลังกูอะ
<laughs> กูเป็นตากล้องนี่ไงกูถ่ายมึงอยู่เห็นไหมเห็นไหม
อ้าวตากล้องก็ต้องนำหน้าเดี๋ยวผมโอเค
เดี๋ยว เฮ้ยมึงเคยดูแบกิว
ก็มีกล้องเหมือนกันผักกันทายผักกันทาย
<laughs>
ไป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 พร้อมกันไปพร้อมกัน
อุ้ย
อุ๊ยอ้าวไม่มีอะไรนี่หว่า ไอ้เหี้ยก็ดูว่าจะน่ากลัว
เออ
อุ้ยสมุดอะไรเนี่ย
โอ้
เลเวล <gasps> โอ้ยขี้เกียจอ่านว่ะ
นี่ห้องอะไรอ่ะ
เจออีกแล้วสมุด
อาหารอีกแล้วไอ้กล้อง
โอ้โห มึงจะลองให้หมดเลยไหมอะ เอาไหม
อ่ะ
<laughs> มึงลองเปิดแล้วเลื่อนหน้าต่อไป <laughs> เหี้ยอะไรนะ
เสียเวลาตรงนั้นไม่พอต้องมาเสียเวลาคำแล้วหัดที่นี่เหรอ
อ่ะมึงบอกกูนะแต่ละเลขเลย
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูพิมพ์ในแชทนะ
ไม่พูดดิเหี้ยพูดมาดิ <laughs> กูก็พิมพ์ได้พิมพ์ตามที่มึงบอกเนี่ย
อ่า อ่าอันที่หนึ่งอันที่หนึ่งอ่ะ
เอออันที่หนึ่งอ่ะ
หนึ่งสองสี่หนึ่ง
นบ
ห้าเจ็ดสองสาม
ไม่ใช่
สามห้าเอ้ยเอาใหม่ใหม่สามสองห้าหนึ่ง
ไม่ใช่
แปดแปดเก้าศูนย์
ไม่ใช่
สองสามห้าหนึ่ง
ไม่ใช่
เก้าแปดแปดห้า
ไม่ใช่
เจ็ดสี่สามหนึ่ง
ไม่ใช่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่
ไม่ใช่
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่
ห้าสี่ห้าหก เฮ้ย
ใช่
easy
เฮ้ย
easy
โคตรซุย โอเค
อ่าต้องกระโดดด้วยโอเค
เฮ้ย
เหี้ยอะไร ใครอีกแล้วเหรอ
อันนี้ อาจจะมีนะอ๋อโอเคไม่มีอะไร
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ยไม่กลัวแล้วช่องแอ เอาแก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 เอาอีกแล้วมีรหัสตรงไหนหรือเปล่านะดูดิ
โอ้ พิมพ์ Y เปล่าพิมพ์ Y เปล่า
y เท่ากับ yes เหรอ yes wait for โอเคประตูไหนเปิดอ่ะ
น่าจะประตูใหญ่อย่างแดง นู่นไงใช่ด้วยกล้องทำไมมันอยู่ไกลวะ
เออ อาจจะใช่
ไอ้กล้องทำไมอยู่ไกลวะ
ไอบีอะไร
กล้อง ทำไมมันอยู่ไกลวะ
กูไม่รู้ไง
ไอ้กล้อง อาจจะอาจอาจจะไม่ใช่ที่ที่เราวิ่งเล่นปกติ กล้อง
คิดไปเอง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 
รู้ไหม กล้องมันมันโล่งๆนะกล้อง
คิดไปเองไม่มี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 คิดไปเองคิดไปเองพูดมาก
โอเคคิดเองคิดเองคิดเองถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
คิดไปเองคิดไปเอง คิดมาก
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ย
โอ้